สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในฮีบรูบทที่ 13 นะครับข้อ 1 ถึงข้อที่ 3 ผมให้หัวข้อมันนี้ว่าตัวอย่างความรัก 3 รูปแบบนะครับพระคัมภีร์บอกว่าจงให้ความรักฉันพี่น้องมีอยู่กันเสมอไปอย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้าเพราะว่าโดยทำเช่นนั้นบางคนอาจจะได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัวจงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกคุมขังเหมือนหนึ่งพวกท่านถูกขังอยู่กับพวกเขาด้วยจงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกทำการทารุณเหมือนหนึ่งร่างกายของพวกท่านก็ถูกกระทำด้วยฮีบรูบทที่ 13 เป็นบทสรุปของการดำเนินชีวิตเมื่อเราได้รับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ผู้เขียนได้เสนอหลักข้อเชื่อไว้เยอะแยะในตรงนี้ในข้อ 1 ข้อที่ 3 ได้พูดถึงความรักซึ่งเป็นความรักเรียกว่าอากาเปเป็นความรักที่เกิดจากความตั้งใจใน3มิติหรือ3ภาพด้วยกันภาพที่1เป็นภาพของความรักฉันพี่น้องครับในตรงนี้ได้พูดถึงความรักฉันพี่น้องมันไม่ใช่ความรักแบบอารมณ์แต่เกิดจากการเป็นครอบครัวเดียวกันกับพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงความรักที่เป็นความรักที่จะเป็นตัวผลักดัน ให้การผูกพันกันเนี่ยนะครับมันเกิดผลคริสเตียนเป็นสังคมที่มีความรักแต่ขณะเดียวกันเราก็มักจะพลาดจุดนี้ไปในครอบครัวจะไม่เย็นชาต่อกันช่วงที่มีน้ำท่วมทางสภาคริสตจักรโทรมาทันทีครับได้ยินข่าวว่าตรังโดนน้ำท่วมนะผมบอกว่าท่วมครับแต่ไม่หนักเท่ากับหาดใหญ่ไม่หนักเท่ายะลานะครับเพราะว่าพี่น้องคริสเตียนอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับไม่ได้กระจายออกไปมากขนาดนั้น นะครับแต่ที่หาดใหญ่ในเมืองหาดใหญ่โดนหนักแต่ยังไงก็ตามเราขอบคุณพระเจ้าครับพอได้ยินข่าวกันก็ไลน์ถามกันทันทีว่าอะไรเกิดขึ้นกันบ้างแต่ว่าเมื่อถามแล้วถ้าเราไม่ตอบเขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเราลำบากแค่ไหนหรือบางคนอาจจะไฟดงไฟดับอะไรว่าไปก็ไม่สามารถจะส่งข่าวสารออกมาได้ ยังไงก็ตามขอหนุนใจนะครับว่า ความรักฉันพี่น้อง เราเองนั้นจะต้องเริ่มต้นจากการให้อภัยกัน นะฮะฟื้นฟูใจกันแบ่งปันทรัพยากรต่อกันห่วงใยกันอันที่สองครับรักคนแปลกหน้าในพระคัมภีร์บอกว่าอย่าละเลยจะต้อนรับคนแปลกหน้าในยุคแรกผู้เชื่อมักจะเดินทางไปตามที่ต่างๆเนื่องจากไปประกาศพระนามพระเจ้าหรือหลบลี้หนีภัยเกี่ยวกับเรื่องของการข่มเหงแต่นั่นเองการต้อนรับแขกแปลกหน้าเมื่อถือว่าเป็นพี่น้องในพระเจ้าก็จำเป็นจะต้องช่วยเหลือกันและกันอับราฮัมเองต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัวและพระเจ้าได้ประทานพระพรกับท่านมากมายเนื่องจากท่านต้อนรับคนเหล่านั้นโดยที่ท่านไม่รู้ตัวการต้อนรับไม่ใช่จำกัดแค่ที่พัก อาจจะเป็นการรับฟังดูแลสนับสนุนเขาคริสตจักรควรมีวัฒนธรรมของการต้อนรับคนแปลกหน้าอยู่เสมอเพราะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์โดยที่ไม่ได้มีการแบ่งชั้นวรรณะต้อนรับทุกคนที่เข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้าไม่ใช่ต้อนรับแค่ เซฮัลโหลอย่างเดียวนะครับแต่หมายถึงให้ความอบอุ่นกับเขาให้ความรู้สึกดีกับเขานะครับบางครั้งเขาอาจจะเมามานะครับแต่ยังไงเราต้อนรับเขาอันที่3ครับก็คือรักผู้ที่เจ็บป่วยและถูกกดขี่ในข้อ3ได้พูดถึงว่าให้เราระลึกถึงคนที่ถูกคุมขังและถูกทำทารุณเหมือนกับเราอยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกับเราถูกขังด้วยเหมือนกับร่างกายของเราถูกกระทำด้วย ผู้ที่ถูกคุมขังในสมัยก่อนนั้นโดยความเชื่อนั้นมีเยอะมากครับเราระลึกถึงพวกเขาไม่ทอดทิ้งเขาเปาโลเองตอนที่ถูกจับมีแค่คนไม่กี่คนอยู่เคียงข้างท่านมีอยู่ครั้งหนึ่งในทิโมธีท่านบอกว่าไม่มีใครอยู่ข้างข้าพเจ้าสักคนเดียวแต่หลังจากนั้นก็มีคนไปดูแลท่าน เราต้องเปิดใจที่จะเข้าไปหาคนอื่นครับเพื่อเราจะได้เข้าใจความรู้สึกของเขาสงสารเขาเห็นใจเขานะครับขณะเดียวกันเมื่อเข้าไปแล้วก็เปิดกระเป๋าด้วยนะครับแต่ถ้าเข้าไปแล้วไม่เปิดกระเป๋าก็ลำบากความรักของพระคริสต์ไม่ใช่ความรู้สึกแต่เป็นการกระทำแต่ท่านเองได้พูดถึงความรัก3รูปแบบด้วยกันที่เราสามารถจะแบ่งปันให้กับคนอื่นในช่วงที่เรายังอยู่ในโลกนี้ 1. รักพี่น้อง 2. รักคนแปลกหน้า 3. รักคนที่เจ็บปวดและถูกกดขี่ข่มเหงโดยการที่ยอมช่วยเหลือเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้ารักพี่น้องในคริสตจักรอภัยกันช่วยเหลือกันเท่าที่เราสามารถทำได้รักคนแปลกหน้าต้อนรับคนอื่นอยู่เสมอ อย่าตั้งกำแพงเพื่อกีดขวางคนไม่ให้เข้าคริสตจักรของพระเจ้าขอพระองค์เจ้าโปรดข้าหลายรักคนที่เจ็บปวดช่วยเหลือคนที่ถูกกดขี่ข่มเหงช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสพระองค์เจ้าข้าเพราะนั่นคือความรักที่พระองค์ทรงปรารถนาให้มีในคริสตจักรของพระองค์อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมนใช่พอดครับ